หัวอะไรมันไม่ตายหรอก
อันนี้ใช้คุ้มกว่านะ
เออ
ผ้าเผาเนี่ยแล้วก็มือไปเลยอะ คือใช้อันที่เปลืองกว่า เราไม่ได้รัวขนาดนั้นนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
แต่คุณต้องการสักกอดชุดไหมโปรโมชั่นดีเลยนะ
มาตากผ้ามา
ขายสี่แถมหนึ่งเลยนะ เอาไม่เอาไม่เอาเอา
หยุดโม หยุดโม้แล้วมาตากผ้ามา
เดี๋ยวโอเคก็ตากผ้านะแต่ว่า มันใหญ่ไปหน่อยมากมัน
เดี๋ยว
เฮ้ยผู้ช่วยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อะไร
ก็ฝาเขานะ
อันนี้ผ้า มัน
อะไรอ่ะคุณมาทำอะไรอ่ะ
อะไร ตากผ้า
อัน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 นี้คุณ
อะไร
คุณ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 เวลามาตากผ้าขนาดนี้เลยแล้วแล้ว
ใช่
แล้วคือข้างนอกมัน มันภายมันมันเออข้างนอกมันค่อนข้างจะพินาศคุณมีเวลามามาตากผ้าอีกเหรอ
เออ
โอ้
ไม่
เอ้ยผมไปคนเดียวก็ได้นะไปเราไป
มันมันไม่เป็นอะไรเนี่ย
เราไปลุยกันดีกว่าเอ้ย
คุณนี่เป็นอะไรนี่
โอ้ยคุณดูสิเขามีเวลามา ตากผ้า อืม
แล้วมันจะเป็นอะไรเหรอ
โอ้ย
เอ
โอ้ย้
ย
ไม่ได้ผมช่วย ข้างนอกสีต้องมาผมช่วยมาเก็บกู้ก่อน
คุณคุณพาผมไปนู่นหน่อย คุณผมอยากขาไปนู่น คุณครับด้วยผมดี น่าผมครับอันนี้ไม่เป็นน่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้อ่ะที่ว่าใส่ชุดเกราะอ่ะ ผมไปทำที่ตากผ้า
ก็ ก็คุณก็ดูวัสดุสีวัสดุอะไรอ่ะ
แล้วผมไม่มีอันนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือเหล็ก
บอกลักษณะมา
มันเป็นในนูอ่ะไอ้ไอ้อย่างอ่ะ
ก็บอกมาสิผมพอรู้เป็นบล็อกกับเป็นอะไรไหม
บล็อกมันเป็นหินมันคล้ายๆหินมันดูมันคล้ายๆเหล็กนี่แหละ
อ๋อก็ก็ใช้บล็อกหินไงถ้างั้น
เหรอ
ก็คุณบอกเป็นบล็อกหินไง
มันไม่รู้มันบล็อกอะไร
ก็บอกลักษณะมันสิผมก็ได้ผมไปก็ได้
แต่มันเป็นแบบนี้มันเป็นก้อนอะไรไม่รู้ว่าก้อนก้อนโง่ ก้อนโง่
ก็
อะไรอ่ะ
มันเป็นบล็อกเหรอ
ใช่เป็นบล็อกแล้วมันก็สามารถทำสลับได้
เดี๋ยวนะนี่เราเล่นทายเกมทายบล็อกเหรอ
มันเป็นสลับอ่ะ
อ๋อ โอเคสลับสลับ
มาดูดิเนี่ย ในเตียงนอนอ่ะในเตียงนอนนะ ในเตียงนอนแล้วก็อยู่ข้างเตาเผาอ่ะ
ผม ผมไม่มีอะดิ
มี
ผมไม่มี ไม่มีอ่ะ เรียกว่าไม่มีเลยก็ได้
อืมคุณมี
ผมเรียกว่าผมไม่มีวัสดุไม่พร้อมเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผู้ช่วย
มันต้องใช้โน้ตสติ๊กกับอืม
อ่าฮะ stick เหรอว่าผมก็มี stick เหมือนกันนะฮะ
สติ๊กแล้วก็ไอ้
ผมไม่รู้ฮะผู้ช่วย
คุณมันคืออะไรอ่ะ
หมายถึงบล็อก slab ใช่ไหม
ใช่ว่าสลับ
แล้วเป็นบล็อกแบบไหนล่ะ
มันเหมือนเหล็กอ่ะ
ค่าเหล็กเหรอ คิดแป๊บนะอะไรที่เป็นเหลือเหล็กเหรอก็ถ้ามีบล็อกเหล็กก็
ไม่รู้ว่ามันเป็นเหล็กหรือเปล่าแต่ลองคราฟเหล็กดูมันจะเปลืองไหม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่
มันเป็นเหล็กสีไหนเป็นสีเทาหรือสีขาว
สีเทา สีเทา
สีเทาเหรอ
ใช่
มารู้แล้วเป็นบล็อกอะไร
อะไร
เออหาได้หมู่บ้านเองหมู่บ้านไปหมู่บ้านเลยกันดีกว่า
ไหน คุณไปดิพาไปไหน
โอ้โหเจ้าของผมก็มีเวลาตากผ้านะก็ไปก็ก็ไปก็ไปขุดเองสิ
ไม่รู้หมู่บ้าน
ตามผมมา
ไป
เอ๊ะเราเป็นคู่สาย
ไป
เราก็ลองรบไปด้วยกันดิ ใช่ไหมคน อย่างน้อยก็มีใครคนหนึ่งต้องตายอ่ะ
แปะ เอ๊ะ บะ แปะ
โอ้ไม่ไม่มีแค่ขูดเดียวที่ว่าแบบ ทำไมไม่กินแค่ขูดเดียวที่ที่มันแบบรู้สึก พร้อมรบมากเลยดูชุดเกราะดิแต่ผู้ช่วยเขาบอกเขาจะคอบ่อบางเลยอะคุณต้องการชุดเกราะไหม
ไม่เป็นไรผมสามารถ
โปรโมชั่นดีแล้วนะ
ผมสามารถ
ซื้อห้าร้อยแถมหกด้วย
ไม่เป็นไรผมสามารถซัดหน้ามันได้
อ่าก็ได้นะเขาก็อืมไม่ชอบการบูด้วยฮะแต่ว่า
เอ้ย
เขาบอกไปหน่อยอะเขาปลอบไปหน่อย
ตายอ่ะ แล้ว
ถึงจะปลอบไปหน่อยก็เถอะนะ
แต่ผมก็มีพลังพิเศษ
ก็คือขมแท้งจะแบบจะตายใช่ไหม
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปครับ
เฮ้ยแต่ผมทนได้แรงมากเลยอะ
ไปครับแค่รองเท้าพอ
มันตีผมแค่สามหลอดเองผู้ช่วย
ไปค่อยครับที่รองเท้าพอ
สามหลอดนี่ถือว่า
ได้ไปครับที่รองเท้าพอ
เยอะมากนะ
คือฟักทอง